ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมกุ้งดำซิ่งครับ เดี๋ยวไปดูจานหมีเช็ครถก่อน สายร้อนสายร้อน <laughs> สายร้อนเช็ครถว่าเช้า บรรยากาศว่าเช้าครับเดี๋ยวบอดินครับมอกผ่านเลยครับพี่น้อง FC เนี่ยมอก เดี๋ยวก็เช็ครถแบคโคครับ นี่ครับแบคโคต้องจอตานี้ครับ ต้องจอตานี้ทุกวันเพราะว่ามันไฮดรอลิกมันรั่วนะครับ รถแบคโคถ้ามันไฮดรอลิกรั่วต้องจอตานี้ครับ เพราะว่าจะเราได้เช็คน้ำมันไฮดรอลิกได้ครับ ต้องเช็คน้ำเช็คน้ำเกลือง เดี๋ยวว่าอะไรกี่เดียว อันไม้กำนะครับไม้กำสั่งมาจากญี่ปุ่นแต่ครับ ไม้กำกว้างปรุง ถ้าไม่มีไม้กำโคกาดได้ครับ ใส่มันไฮดรอลิกครับตัวนี้ ซีนปากบกมันรัวพี่น้อง ซีนปากบกมันรัว มันพอมาเล่นอันนี้มันตอนนี้เนี่ย มันรัว มันธรรมดาเลยรถ ของเขา แต่เงินมัน100 เมตร ซีนปากบกตัวหน้ารัวไอ้นี่ไม่เปิดดิ แต่ตัวหน้าตัวเดียว เราไปโก้แต่ถ้าซีนรั้วมันไฮดรอลิกรั้วนี่ต้องจอตานี่ มันได้ว่าจะได้เช็คน้ำมันไฮดรอลิกได้ครับ ของหมักไฟจะอยู่ตรงนั้นนะครับติดเติมไฮดรอลิกต้องตัวกว่ากับปรุงกันออก ของรุ่นหนึ่งอันอันตราย แมคโครก็มาตัวรุ่นหนึ่งอัน เพราะว่าฝาน้ำมันไฮดรอลิกกับฝาหม้อน้ำมันเหมือนกัน มีคนเคยเติมผิดมาแล้วนะ เอาน้ำไปใส่ถังไฮดรอลิก มันคิดว่าหม้อน้ำเลยถึงนั้น ปั๊มกว่าเดียวเต็มเลย ปาไปถุง 20 ลิตรกิเลมใส่ไปเลย น้ำ ได้ถ่ายออกเลย รุ่นหนึ่งอันต้องแลดีครับ แต่อยู่กลางๆ นี่คือว่ามันไฮดรอลิก <coughs> นู่น นู่นปังเลยแล้ว เอินเลยวะ ปังแต่ตาเลียเลยนะวะ ว่านี่นะไม่ปลื้อเลย ตามนี้ไม่ปังเลย ผมเม็ดตึงอันกันนะว่าเม็ดเลยทีนี้ นู่นตั้งนิวเคลียร์มาแล้ว เอามาลงจากหน่วย มันไฮดรอลิกไม่ใช่สองหลอดนะพี่น้อง มันหลอดละอิด หลอดละอิดนี่ หลอดหนึ่งประมาณนะ 2 ลิตร 3 ลิตรได้เรื่องแต่เหลืออยู่ ซีลปากบอกมันรั่ว ตัวของอันใหญ่แรง เหลือแต่ไหนหรอกเว้ย ตรงนั้นมันมีแต่วัดอยู่กันนะครับ มีไส้ไอ้น้ำมันอยู่ ไส้แป๊บ ขาดมากไหม ขาดไม่มากเลยกันนั้น ตาวัน กันตาวันแสดงว่าขาดไม่มาก หลายอย่างแบคโคหัวเจ้าถึงตรง แล้วมันเล็กมันเครื่องหม้อน้ำอาจจะลาบี แม่นแล้ว เลือหลอนนั้นเลือกลิดได้เหมือนกันนั้น ตัดลงมาเลย หลอนนั้นตามลิดเรื่อยอยู่ การไม่มาก มีเติมทุกวันนะนี่นะต้องวันตามวันเติมทิ้ง ต้องวันตามวันได้ดักทิ้ง มันดูว่าแต่ ไอ้ปากบกตรงนั้นนี่ครับตรงนั้นนี่ติดรัวอยู่ อันนี้มาเอาอินไปวิ่งงานแล้ว เตียทิพเตียวแล้วพี่น้อง ไม่รู้เลือนักเรียนทิพได้ไหมนู้นแต่ต้นแล้ว
ที่ว่าถึงมา
ฮะ
ที่ว่าถึงมา
ประมาณนั้นเลยนะวะ จากเลือจากตอนดินนั่นเลยก็ได้เลยนะวะเคลียร์ทิพ
มันตอนเราเสร็จเร็วหรือว่า
ไม่ได้ตี แต่ป่าไปเลยเลยว่าว่างโตนป้าเตียงเลย ตามทิพน้อยตรงเต้ ว่างโตนป้าเตียงเลยเลยว่า ไม่ได้คลิป
ตอนก็ไม่ได้ตอนก็ไม่ได้ที่อยู่ ที่อยู่ได้
ไปคูดปบอกไก่หัวเราเต้น้อย ไอ้น้อง ไปยิกไก่เลย ผมหนูว่าไก่แล่น ผมว่าไก่แล่นไอ้น้องเอออย่าไปยุ่งมันไอ้น้องไปยิกเลยแล้วเลื่อยออกมาเลย เตือนอาจารย์ว่าไก่หัว แต่ไม่รู้แม่มยังไงเลยวะ จะพาไปเล่นหน้างานกับ วางโต๊ะตามทิศหน่วย ความลึกประมาณ2 เมตรครึ่งได้นะ2 เมตรครึ่ง ความกว้างอันในโต๊ะที่มาหน่วย ที่มาที่บกตัวนี้ก็มาเปิดอีก2 หน่วยเลยแต่ก็ว่าเอาที่มาหน่วยนะ ความกว้างที่มาเมตร ความยาว ถึงกัน20 เมตรได้ไหมดู ความยาว ความกว้างที่มา ความยาว20ลึกประมาณ2 เมตรครึ่งได้ <laughs> ได้ไหมลูกปี50เดียว ก็ตีเอา70นู่นเด็กนู่น ความยาวประมาณสัก20ที่ว่า20ความยาวมันจากข้างในบกไปเดินนั้น แต่ความกว้างนั้นในต่อได้มาหน่วยว่าต่อมันหน่วยเม็ดเยอะ ต่อหน่วยเม็ด ต่อที่มาเม็ด เรื่องความลึกประมาณต้องเม็ดกึ่ง
เดี๋ยวเลย
ตอนนี้ได้มากแรงเลยเราเลยก็มองเราได้นิดนี่
โม
เห็นว่า เดี๋ยวมองเบอร์เราลิ้นนั่นลงมา
เออ โอ้เบื่อเลย
เอ๊ ไม่เมาผมว่ากันเอาลิ้นนั้นมาช่วย แต่เมาก็ไม่เอามาช่วยเลยลิ้นนั้น พอเราวิ่งไปแต่นี่ตั้งปีนี้เราเก็บริบเนาะ มาเราเก็บริบเตียว เดี๋ยวอีนี้ไปใต้ต่อเสีย แต่ว่าโอ้ตากแดดร่องวันโตก็ วันแรกทุกอาจารย์ไปลักได้ก้อยไปเดินตากแดดตั้งวัน ความร้อนขึ้นเลยผม อะไรว่าวางต่อเราความร้อนขึ้นเรา เช็คมันเครื่องครับมันเครื่องกัดไหมลูกไป <coughs> มันเครื่องไม่กัด เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมิตรู6รูปกับเทอร์โบ ปั๊มเกตร่ำวี ตอนนี้เลือกเกตร่องวีเลยครับตอนนี้ไม่ถึงกล้ามเลย เครื่องตัวนี้รอยว่าแรงมาครับตอนนี้เลือกประมาณ100แรงมาแล้ว ปั๊มเกตร่ำวีกับเลือกเกตร่องวีครับตอนนี้ แกวิ่งนัดไปแล้วครับ แม่โก้นี่ว่าจะเอาเช็คมันเครื่องเช็คน้ำเช็คมันไฮดรอลิก แล้วก็เช็คไอ้ตัวนั้นกันมันโพดวิ่ง มันเหนียว มันมีเข็มวัดอยู่กันตรงกลาง แต่ก็อาจจะบีนี่วันเย็นแต่ว่าไม่เก็บรับบานอัดตั้งไว้วันเย็นเลย ว่าจะมาไม่ต้องอัดอยู่แล้ว
ดินตัวไม้เนาะ
อะ
ดินตัวไม้เอาไป
เอาไปได้เลยเรื่องวะ นั่นมันมีเตวัดโจรมันเหนียว ใหญ่กาดนะครับมันเหนียว กาดกับเอวปังกันนะ ฉันมีอาจจะบีก็หลังนี่นะว่าจะเอาไปกู้ตรงวันนี้นะ พอวันเย็นไม่ได้ตั้งไว้ จะบีก็ เลือกใจจะละบีรถนะครับ เพื่อเป็นการไม่รุกปลอกมือ ไม่สกปรกมือต้องใช้ชลาบีรถ จะมีรถก็ หลอดหนึ่งประมาณ50กว่าบาท50 บาทได้มั้งหลอดหนึ่ง ใช้ของเชล ชลบีหลอด ประมาณหลอดหนึ่ง50 บาทได้ครับ บอกให้แพงไว้ก่อน ไม่รู้หลอดเท่าไหร่ซื้อมาเป็นลังอ่ะ <laughs> ตาแก่ซื้อมาเป็นลังอ่ะ แต่ถ้าขายเป็นหลอดก็ประมาณหลอด50นะครับ นี่แหละหัวเช้ารถแบคโฮห้ามลืมเด็ดขาดครับถ้าว่าใครขับอยู่ สิ่งที่ควรทำคือ เช็คน้ำมันเครื่องดูน้ำหม้อน้ำเช็คน้ำมันเอวอัดจระบี แล้วก็ดูไอ้ที่สายที่ว่ามันรั่วมันซึมสายที่กำลังมันเสื่อมอยู่ สายโลลิกนะ ที่มันเปื่อยแล้วดูให้ดีครับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยอย่าถ้าให้มันแตก ถ้ารอให้มันแตกเดี๋ยวมันจะเสียเวลาทำงาน แต่ดูแล้วว่าสายเหล็กเส้นไหนที่ว่ามันกำลังจะ ขึ้นสวรรค์แล้วก็ สั่งให้ก็ซื้อมาได้เลยครับซื้อมาสำรองไว้ ไม่ต้องรอให้มันแตกนะพี่น้องนะ มันเสียเวลาทำงาน ถ้าเป็นวันอาทิตย์ตายเลยครับไม่มีร้าน ร้านปิดหมด ถ้าว่างๆก็ เย็กไอ้ล้อมันลอยครับดูจะบีที่เอวด้วยครับอยู่ข้างใน ต้องเย็กรถยกขึ้นมาครับ ให้เป็นไอ้ล้อมันลอยแล้วก็เราเข้าไปดูมันไอ้น้ำจาบีที่เอวพี่น้อง เวลาอัดจาบีนะเราต้องมีไก่กวงปากแบนไว้หนึ่งตัวครับพี่น้อง ไว้อัดหัวอัดจาบีออกอ่ะ <laughs> โดมี <laughs> ให้กินชาบีหลอดเลยอ่ะ ก็เหมือนก็ช่องวันก็ตรงก็รอตามวันอาทิตย์
วันที่กี่แล้ว
เอ๊ะในวันกี่เดียว บดินเดี๋ยววันนี้ โรงนะเนาะ ต่ออัดกัน นี่ควันก็ยับตูตูเลยแล้วนี่ควัน ตอนนี้อาจารย์มีครับกันนี้เลยครับจิตบัลลังก์กันนี้เลยเรา อาจารย์ที่คอยขึ้นกันไหมเรา ต้องสลับสับเวียนกันอยู่เรื่อยๆ จะบีตรงนี้ ตรงนั้นไอ้แม็กนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น ตรงนี้มีหนึ่งสอง สาม ไม่รู้กันนู่นกันไหม สามเตะตัวตรงนี้แล้วก็ ตรงนั้น กับตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนั้นแล้วก็นู่นไปนู่นเลย ถ้าไม่อัดมันลงนะครับไอ้นี้ว้าวว้าวเอ๊ะ ลงอยู่ โอเคครับคลิปนี้ บายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับผม ป่ามาแลกกันครับผลไม่ครับวันนี้ มาเต้นไส้วัดกับไส้วัด นี่ก็เอาไรรถมาครับเต้นไรวัดครับ ซึ่งไรวัดไปครับที่ไหนเดี๋ยวเราพาไปคลิปหลังครับ ไรวัดก็ขึ้นกันไม่แล้ววันนี้ อาจารย์ อันนี้ได้ใจร้อนครับเราครับวันนี้
ไล่อยู่
ยังไม่รู้ว่าจะการริบได้เลยไหม นี่มาหนังเกี้ยนเฉยๆนี่ครับเลย มาหนังเกี้ยนเด็กนิวเฉยๆวัน เดือนเบิ้ลร่ำ ป้าเป็นจำเมียนแต่ว่าในไม่เอ๋นี่
เรียนมารุ่งนะทำรุ่ง
เรียนมารุ่ง เดือนเบิ้ลร่ำแต่แกตั้งเงินเดือนอะไรแล้วพี่น้อง แน่นอนเกิน โอ้เจ้าก้อนนี้ โอ้ วันอร่อยวันอร่อยผมก็ไปกูใจร้อนใจร้อน ร้อนมากไหมมาอยู่ <laughs> ร้อนทั้งวันไหม
อยู่มัน
<laughs> โยเดี๋ยวมัน <laughs> ใจร้อนใจร้อนวันอร่อยแล้วนี่วันอร่อยนี่เดือนเบิ้ลร่ำ นู่นตามเดือนเบิ้ลนะนี่เดือนเบิ้ลร่ำ นี่แหละ แน่นอน